สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับ ในข้อตรวจพบจากการปฏิบัติงานทางด้านการคลัง การเงิน การบัญชี และการพัสดุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายนะครับ โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้มอบให้กองตรวจสอบระบบการเงินและบัญชีท้องถิ่นเนี่ยไปดำเนินการตรวจสอบการปฏิบัติงานของท้องถิ่นในช่วงปี 2566 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลก็ตามนะครับ คลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของการบริหารพัสดุนะครับ ข้อบกพร่องหรือข้อตรวจพบในเรื่องของการบริหารพัสดุ ในประเด็นแรกนะครับก็คือไม่ได้จัดทำบัญชีหรือทะเบียนเพื่อควบคุมพัสดุ นะครับ ประเด็นที่ 18 ก็คือจัดซื้อชุดกีฬาให้กับนักกีฬา แต่ว่าไม่พบบัญชีหรือว่าทะเบียนคุมการจ่ายชุดกีฬา และประเด็นที่ 19 นะครับก็คือไม่ได้จัดทำใบเบิกพัสดุ ทีนี้ในระเบียบข้อกฎหมายกำหนดเอาไว้อย่างไรนะครับ ในระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างของท้องถิ่นพุทธศักราช 2560 ข้อ 203 เนี่ยกำหนดว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับมอบพัสดุแล้วให้ดำเนินการดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 ก็คือลงบัญชีหรือทะเบียนเพื่อควบคุมพัสดุ นะครับ โดยแยกเป็นชนิดและแสดงรายการตามตัวอย่างที่คณะกรรมการนโยบายกำหนด โดยมีหลักฐานการรับเข้าบัญชีหรือทะเบียนเอาไว้ประกอบรายการด้วย ในข้อ 204 การเบิกพัสดุจากหน่วยพัสดุของหน่วยงานของรัฐ ให้หัวหน้าหน่วยงานที่ต้องใช้พัสดุนั้นเป็นผู้เบิกนะครับ เพราะฉะนั้นการเบิกจ่ายเนี่ยหัวหน้าหน่วยเป็นผู้เบิกนะครับ ข้อ 205 การจ่ายพัสดุก็ให้หัวหน้าหน่วยพัสดุที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมพัสดุ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ เป็นหัวหน้าหน่วยพัสดุที่เป็นผู้สั่งจ่ายนะครับ วรรคต่อมาผู้จ่ายพัสดุจะต้องตรวจสอบความถูกต้องของใบเบิก เอกสารประกอบถ้ามี แล้วก็ลงบัญชีหรือทะเบียนทุกครั้งที่มีการจ่ายและก็เก็บใบเบิกจ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยในการ บริหารพัสดุนะครับในประเด็นที่ 17 ก็คือเขาตรวจพบนะครับไม่ได้จัดทำบัญชีทะเบียนคุมนะครับไม่พบบัญชีหรือทะเบียนคุมการจ่ายพัสดุไม่ได้ทำใบเบิกพัสดุด้วยนะครับ ต่อมาการบริหารพัสดุที่ตรวจพบข้อบกพร่องนะครับ ก็คือในประเด็นที่ 20 ก็คือมีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการตรวจสอบพัสดุประจำปี โดยแต่งตั้งหลังจากสิ้นสุดปีงบประมาณนะครับ ทีนี้ในระเบียบกระทรวงการคลังในข้อ 213 เนี่ยกำหนดว่า ภายในเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีงบประมาณของทุกปี ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐ หรือหัวหน้าหน่วยพัสดุตามข้อ 205 แต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการตรวจสอบพัสดุ ซึ่งมิใช่เจ้าหน้าที่ตามความจำเป็น เพื่อตรวจสอบการรับจ่ายพัสดุในงวด 1 ปีที่ผ่านมา และก็ตรวจนับพัสดุประเภทที่คงเหลืออยู่เพียงสิ้นวันงวดนั้นอยู่เพียงวันสิ้นงวดนั้น เพราะฉะนั้นที่ตรวจพบเนี่ยปรากฏว่าเป็นการไปแต่งตั้งหลังจากสิ้นสุดปีงบประมาณไปแล้ว ซึ่งตามระเบียบจะต้องแต่งตั้งก่อนสิ้นปีงบประมาณนะครับ เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีงบประมาณของทุกปีนะครับ ในวรรคที่ 2 ในการตรวจสอบตามวรรค1ให้เริ่มดำเนินการตรวจสอบพัสดุในวันเปิดทำการวันแรกของปีงบประมาณเป็นต้นไป ก็คือตั้งแต่ ตุลาคม ปีงบประมาณใหม่เป็นต้นไปนะครับ ว่าการรับจ่ายถูกต้องหรือไม่ พัสดุคงเหลือมีตัวตนมีตัวอยู่ตรงตามบัญชีหรือทะเบียนหรือไม่ มีพัสดุใดชำรุดเสื่อมคุณภาพหรือสูญไปเพราะเหตุใด หรือพัสดุใดไม่จำเป็นจะต้องใช้ในหน่วยงานของรัฐต่อไป แล้วก็ให้เสนอรายงานผลการตรวจสอบดังกล่าว ต่อผู้แต่งตั้งภายใน 30 วัน ใน 30 วันทำการ นับแต่วันเริ่มดำเนินการตรวจสอบพัสดุนั้นนะครับ วรรคต่อมาเมื่อผู้แต่งตั้งได้รับรายงานจากผู้รับผิดชอบ ในการตรวจสอบพัสดุแล้ว ให้เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ 1 ชุด แล้วก็นำส่งสำเนารายงานไปยังสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน 1 ชุด พร้อมทั้งส่งสำเนารายงานไปยังหน่วยงานต้นสังกัด 1 ชุดด้วยนะครับ ถ้ามีหน่วยงานต้นสังกัดก็ต้องรายงาน 1 ชุดด้วยนะครับ ข้อตรวจพบทางด้านการบริหารพัสดุในประเด็นต่อมา ในประเด็นที่ 21 นะครับ เขาตรวจพบว่าคณะกรรมการสอบหาข้อเท็จจริง กรณีมีพัสดุชำรุด หรือว่าหมดความจำเป็นในการใช้งาน ได้รายงาน ผลการดำเนินการแล้ว นะครับ ได้รายงานไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ดำเนินการจำหน่ายพัสดุนะครับ ทีนี้ในระเบียบกระทรวงการคลังข้อ 215 กำหนดว่า หลังจากที่มีการตรวจสอบแล้วเนี่ยพัสดุใดหมดความจำเป็น หรือหากใช้ในหน่วยงานของรัฐต่อไปจะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมาก ให้เจ้าหน้าที่นั้นเสนอรายงานต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ เพื่อพิจารณาสั่งให้ดำเนินการตามวิธีการอย่างหนึ่งอย่างใด ดังต่อไปนี้นะครับ วงเล็บ 1 ขายก็ได้นะครับ วงเล็บ 2 แลกเปลี่ยน วงเล็บ 3 โอน วงเล็บ 4 แปรสภาพหรือทำลาย การดำเนินการตามวรรคหนึ่งโดยปกติจะต้องให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน นับถัดจากวันที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐสั่งการนะครับ และในระเบียบกระทรวงการคลังข้อ 217 ในกรณีที่พัสดุสูญไปโดยไม่ปรากฏตัวผู้รับผิด หรือมีตัวผู้รับผิดแต่ไม่สามารถจะชดใช้ได้ หรือมีตัวพัสดุอยู่แต่ไม่สมควรดำเนินการตามข้อ 215 ก็ให้จำหน่ายพัสดุนั้นเป็นศูนย์ นะครับ ประเด็นข้อตรวจพบทางด้านการบริหารพัสดุในประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นที่ 22 กรณีรายงานผลการตรวจสอบพัสดุประจำปี ปรากฏว่ามีพัสดุชำรุด เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบลงจ่ายพัสดุชำรุดออกจากบัญชีหรือทะเบียน นะครับ ลงจ่ายจากทะเบียนเลยนะครับ โดยที่ยังไม่ได้ดำเนินการจำหน่ายพัสดุตามที่ระเบียบกำหนดนะครับ ทีนี้ในระเบียบกระทรวงการคลังกำหนดไว้อย่างไร ในข้อ 218 เนี่ยกำหนดว่าเมื่อได้ดำเนินการตามข้อ 215 และข้อ 217 แล้วให้เจ้าหน้าที่ลงจ่ายพัสดุนั้นออกจากบัญชีหรือทะเบียนทันที แล้วก็แจ้งให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินทราบภายใน 30 วัน นับแต่วันลงจ่ายพัสดุนั้น สำหรับพัสดุซึ่งต้องจดทะเบียนตามกฎหมาย ก็ให้แจ้งแก่นายทะเบียนภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นกรณีเรื่องของการรายงานพัสดุ ที่มีการลงจ่ายออกจากบัญชีนะครับ แต่ปรากฏว่ายังไม่ดำเนินการจำหน่ายพัสดุ เพราะฉะนั้นจะต้องจำหน่ายให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จึงจะลงจ่ายพัสดุออกจากระบบบัญชีหรือในทะเบียนได้นะครับ ข้อตรวจพบ ทางด้านการบริหารพัสดุในข้อต่อมานะครับ ในประเด็นต่อมา ก็คือในประเด็นที่ 23 เขาตรวจพบว่าท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบความชำรุดบกพร่องของพัสดุก่อนคืนหลักประกันสัญญานะครับ ประเด็นที่ 24 ก็คือไม่ได้แต่งตั้ง หรือมอบหมายผู้รับผิดชอบในการตรวจสอบความชำรุดบกพร่องก่อนที่จะคืนหลักประกันสัญญา และประเด็นที่ 25 ปรากฏว่าตรวจสอบความชำรุดบกพร่องของพัสดุภายหลังจากที่สิ้นสุดระยะเวลาการประกันความชำรุดบกพร่องไปแล้วนะครับ ทีนี้ในหนังสือสั่งการในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ในหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ที่ว117 ลงวันที่ 12 มีนาคม 2562 เรื่องการกำหนดวิธีปฏิบัติเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตรวจสอบความชำรุดบกพร่อง ก่อนการคืนหลักประกันสัญญากำหนดว่าก่อนสิ้นสุดระยะเวลาประกันความชำรุดบกพร่องภายใน 15 วันเนี่ยสำหรับหลักประกันสัญญาที่มีระยะเวลาของการประกันไม่เกิน 6 เดือน หรือภายใน 30 วันสำหรับหลักประกันสัญญาที่มีระยะเวลาของการประกันตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไป ให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยตรวจสอบความชำรุดบกพร่องของพัสดุ และรายงานให้ผู้บริหารท้องถิ่นทราบอีกครั้งหนึ่ง หากปรากฏว่ามีความชำรุดก็ให้ผู้บริหารท้องถิ่นรีบแจ้งให้ผู้ขาย หรือผู้รับจ้างมาดำเนินการแก้ไขหรือซ่อมแซมก่อนสิ้นสุดระยะเวลาของการประกันความชำรุดบกพร่องตามประกันสัญญา พร้อมกับแจ้งให้ผู้ค้ำประกัน ทราบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการปฏิบัตินะครับ และในหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่ว2608 ลงวันที่ 28 สิงหาคม 63 และว3901 ลงวันที่ 22 กันยายน 2566 เรื่องซักซ้อมแนวทางปฏิบัติในการบันทึกบัญชีของท้องถิ่นในข้อ 5 และ ในฉบับอีกฉบับหนึ่งนะครับในประกาศคณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐในเรื่องของแบบสัญญาเกี่ยวกับ การจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างข้อ 3 คณะกรรมการ จัดซื้อจัดจ้างคณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐจึงกำหนดแบบสัญญาโดยความเห็นของสำนักงานอัยการสูงสุดจำนวน 14 สัญญา ดังนี้นะครับ วงเล็บ 10 แบบสัญญาจ้างรักษาความปลอดภัย ตรงนี้นะครับก็คือในประเด็นและหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับ ข้อตรวจพบทางด้านการบริหารพัสดุในประเด็นที่ 26 นะครับปรากฏว่าไม่พบเอกสารหลักฐานการแต่งตั้งหรือมอบหมายให้คณะกรรมการหรือบุคคลใดรับผิดชอบในการกำหนดราคากลาง ประเด็นที่ 27 มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลางงานก่อสร้างแต่ว่าไม่พบเอกสารหลักฐานการรายงานผลการดำเนินการกำหนดราคากลางและการอนุมัติราคากลางนะครับ ประเด็นที่ 28 จัดจ้างโดยวิธี โดยใช้ราคากลางงานก่อสร้างที่ได้รับการเห็นชอบจากผู้มีอำนาจซึ่งเกิน 30 วันไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการพิจารณาทบทวนราคากลางให้มีความเป็นปัจจุบันนะครับนี่คือ ในข้อตรวจพบนะครับทีนี้ในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับในประกาศคณะกรรมการราคากลางและขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการลงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2560 เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลางงานก่อสร้าง ในข้อ 2 โครงสร้างและองค์ประกอบของหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้าง 2.1 แนวทางและวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้าง ข้อ 2.1.18 นะครับ กรณีที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยได้ให้ความเห็นชอบราคากลางงานก่อสร้างที่คณะกรรมการกำหนดราคากลางเนี่ยได้กำหนดเอาไว้แล้วและก็ยังไม่ได้ประกาศสอบราคาหรือประกาศประกวดราคาทางอิเล็กทรอนิกส์ประกาศร่างขอบเขตของงานหรือตามที่กำหนดสำหรับการจ้างก่อสร้างด้วยวิธีอื่นภายใน30วัน นับถัดจากวันที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐได้ให้ความเห็นชอบราคากลางงานก่อสร้างนั้น ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐมอบหมายให้คณะกรรมการกำหนดราคากลางที่คำนวณราคากลางงานก่อสร้างนั้นให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยมอบหมายให้คณะกรรมการ กำหนดราคากลางที่คำนวณราคากลางงานก่อสร้างนั้นนะครับ พิจารณาทบทวนราคากลางให้มีความเป็นปัจจุบันแล้วก็นำเสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนประกาศสอบราคาประกาศประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ประกาศร่างขอบเขตงานหรือตามที่กำหนดสำหรับการจัดจ้างก่อสร้างด้วยวิธีการอื่นนะครับ ต่อมาในหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่ว322 ลงวันที่ 24 สิงหาคม 2560 เรื่องแนวทางปฏิบัติในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างผ่านระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ และในหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่ว119 ลงวันที่ 7 มีนาคม 2561 เรื่องแนวทางการปฏิบัติในการดำเนินการจัดหาพัสดุที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการบริหารงานค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมการจัดงานและการประชุมของหน่วยงานของรัฐนะครับ ต่อมาข้อตรวจพบทางด้านการบริหารพัสดุในประเด็นที่ 29 นะครับก็คือเขาตรวจพบว่ากรณีการจัดซื้อจัดจ้างที่ระเบียบหนังสือสั่งการกำหนดให้ไม่ต้องดำเนินการในระบบ EGP แต่ไม่ได้ดำเนินการประกาศผลผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างและสาระสำคัญของสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือนะครับ ทีนี้ในระเบียบหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องก็คือในหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่ว62 ลงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2562 เรื่องแนวทางการประกาศผลผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ได้รับการคัดเลือกและสาระสำคัญของสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือ กรณีที่ไม่ได้ดำเนินการในระบบ EGP ที่กำหนดโดยสรุปว่ากรณีการจัดซื้อจัดจ้างที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องดำเนินการในระบบ EGP ให้หน่วยงานของรัฐประกาศผลผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ได้รับการคัดเลือกและสาระสำคัญของสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือโดยให้จัดทำเป็นรายไตรมาส ทั้งนี้ภายใน30วันนับแต่วันสุดท้ายของแต่ละไตรมาสและก็ส่งข้อมูลผ่านทางระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์เพื่อขึ้นประกาศในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางและหน่วยงานของรัฐนะครับอีกฉบับหนึ่งก็คือในหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่ว 206 ลงวันที่ 1 พฤษภาคม 2562 เรื่องคู่มือแนวทางการประกาศรายละเอียดข้อมูลราคากลาง และการคำนวณราคากลางเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐนั่นเองนะครับ ประเด็นข้อตรวจพบทางด้านการบริหารพัสดุในประเด็นที่ 30 นะครับเพราะตรวจพบว่าใบสั่งจ้างเนี่ยไม่ได้ปิดอากรสแตมป์นะครับ ในประมวลรัษฎากรพุทธศักราช 2481 มาตรา 104 กำหนดว่า ตราสารที่ระบุเอาไว้ในบัญชีท้ายหมวดนี้จะต้องปิดสแตมป์บริบูรณ์ตามอัตราที่กำหนดเอาไว้ในบัญชีนั้นนะครับ บัญชีอากรสแตมป์ลักษณะแห่งตราสาร 4 กำหนดให้การจ้างทำของทุกจำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับ ทุกจำนวนเงิน 10,000 บาท หรือเศษของ 1,000 บาท แห่งสินจ้างที่กำหนดเอาไว้ ผู้รับจ้างจะต้องปิดอากรสแตมป์1บาทนะครับ